วันนี้นะครับพี่ ก็เหมือนกับวันแต่งงานของเรา
อืม
วันนี้เช้าเนี่ยเราจะเปิดงานที่ร้านใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็นึกซะว่า เป็นงานแต่งงานของเรา มีแขกมาอวยพรเยอะแยะดีไหมครับ ไม่ต้องเสียเงินด้วย
เธอนี่ช่างฝันเหมือนกันนะจิต
แล้วตอนนี้นะครับพี่ ก็จะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก่อนครับ ที่จะส่งตัวเจ้าสาวเข้าหอ
พี่เธอทำอะไรพี่อ่ะ
เจ้าบ่าวเนี่ยไม่อุ้มเจ้าสาวเข้าหอได้ไงล่ะครับ
แล้วอุ้มไหวเหรอ
ไปครับพี่
พี่ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมสาวน้อยสาวใหญ่ถึงได้หลงเธอนะ
เดี๋ยวพี่ก็จะมั่นใจยิ่งกว่านี้ครับ
อ๋อคุณยายคะเนี่ยขาเจ็บเหรอคะ
กลับมานานแล้วเหรอยายไหม
ยังไม่กลับมั้งคะยาย ยายคะ คืนนี้ไหมไม่สบายค่ะไหมขอนอนคุณยายนะคะ
อย่างนั้นยาย
ยายค่ะ ไหมไม่สบายมากเลยไหมขอนอนคุณยายนะ
พี่ครับเออ งั้นพี่นอนเป็นเพื่อนคุณเกลียวใหม่ก็แล้วกันนะครับ คุณนายครับ
ขอโทษ ขอโทษด้วยนะจิต
เดี๋ยวลุงขึ้นไปดูเองว่า จะลงไว้ตรงไหนเอารวมๆไว้ก่อนยังไม่ต้องนั่นฉลัน
สวัสดีครับลุง ทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็ คุณผู้หญิงท่านให้ จัดสถานที่เตรียมไว้งานเลี้ยงคืนนี้
จะจัดงานเลี้ยงกันนะครับ
อืม
ปกติไม่เห็นเคยจัดเลยนี่ครับ
นั่นเลยคุณผู้หญิงกับคุณเลียวไหมไม่ค่อยชอบจัด
ถ้าเขาไม่ชอบแล้วใครที่จัดขึ้นมาล่ะครับ
แฟนใหม่คุณผู้หญิงท่าน แฟนใหม่
ไม่เดือดลุงหลบ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปช่วยลุงจัดข้างบนนั้นหน่อยก็ได้
ครับ
เวกเวกเดี๋ยวเราเราลองเปิดน้ำพุเรามาดูด้วยว่าเสียเปล่าลองดู อ๋อใช่ได้
ไปไหนแต่เช้าเลยเหรอครับ
ปกติเจ้าของบ้านเขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาต้องรายงานคนรับใช้ด้วยเหรอ เอ๊ะแต่ความจริงเนี่ยบอกไว้ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อใครโทรมาจะได้รายงานเขาถูก
นี่คุณ ผมพยายามเป็นมิตรกับคุณแล้วนะ
อ้าว อย่างคุณนี่ยอมเป็นมิตรกับผู้หญิงอายุต่ำกว่าห้าสิบด้วยเหรอ
นี่คุณมันจะเกินไปแล้วนะ
นี่ปล่อยฉันนะ
อะไรกันน่ะ
ปล่อย
มีอะไรจิต
พี่ครับคือผมพยายามที่จะ
ไม่ต้องอธิบายแล้วจ้ะ พี่รู้จักยายไหมดี จิตจะลงไปข้างล่างเหรอ
ครับ
เดี๋ยวพี่ตามลงไปนะ
ครับ เร็วนะครับพี่
ทั้งสั้นทั้งเลอะเลยลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ด้านนี้ก็ได้
ยังไม่รู้นะฮะ
เลอะไม่ได้เอาไว้ด้านนี้ เดี๋ยวเม้มกัดเข้าไปเลย อ่ะโอ้เข็มหมุดก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ยเอาเข็มหมุดกัดเข้าไป แฟนใหม่เป็นผู้หญิง
ผมกลับก่อนแล้วครับ
ชลัน จะไปไหน
ชลัน
จิต จะไปไหนจ๊ะ
ชลัน คุยกับพ่อก่อน
ผมไม่มีอะไรจะคุยกับพ่อแล้ว
เราอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แล้วพ่อล่ะครับ
ฉันถามเรา
คิดซะว่าวันนี้เราไม่ได้เจอกันกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
มีอะไรเหรอจิต ไม่รู้จักอาชรันด้วยเหรอ
ลูกชายผมเองครับ
ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆเลยนะ ลูกไม้หล่นใกล้ต้นมาก ฉันยังตกปลาตัวเดียวกันซะด้วย น่าเสียดายนะเกิดเป็นผู้ชายทั้งทีเนี่ย เกาะผู้หญิงกิน ไม่มีศักดิ์ศรีซะเลย
ผมไม่มีวันทำเรื่องสิ้นคิดอย่างนั้นหรอกนะครับ ถึงผู้หญิงทั้งโลกจะมีนิสัยเหมือนคุณหมายก็ตาม
ลุงเหิมใช่ไหม
ครับ
คุณลมดีบอกว่าลุงอ่ะ สนิทกับชลันเขาเหรอ
อ๋อชลัน มักจะมาช่วยผมทำสวนที่นี่บ่อยๆครับ
แล้วบ้านเขาอยู่แถวนี้ป่ะ
เอาออกออกจากหน้าประตูใหญ่ที่บ้านนี่แล้วก็ไปตามทางเลี้ยวขวาเลี้ยวแรกแล้วเข้าไปจนสุดซอยบ้านชลัน
ขอบใจมากนะ
มาหาใครคะ
บ้านชลันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นช่วยเรียกชลันมาพบฉันหน่อย
ชลันเพิ่งจะออกไปเรียนเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
แล้วกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ทราบสิคะ จะให้บอกว่าใครมาหาคะ
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยฉันจะมาใหม่
เออวันนี้ฉันปิดเลคเชอร์มาเอาป่ะ
เออเอาสิน่ะวิชาเนี้ยฉันไม่ได้เข้าเดี๋ยวขอยืมซีหลอกหน่อยละกัน
ก็ได้
เออโอเค เดี๋ยวรอรถก่อนนะ รถยังไม่มาเลยอ่ะ
ช้าเนาะ
เออใช่ฉันมีอะไรให้เธอดูด้วยแหละ
อะไรหรอ
อยากดูหรือเปล่า เห็นแล้วจะชอบ นี่ไงฉันซื้อมาแล้ว
หล่อนะ
แหมเสียดายจังเลยอ่ะ ถ้าตอนนี้นะฉันอายุเท่าป้านะ ฉันจะตามไปจีบเขาแล้วล่ะ
เธอนี่เมาจริงเลยแต่เนี่ยนะฉันอ่านในหนังสือนะเห็นเขาเมาส์กันว่ามีลูกมีเมียแล้วนะแต่ว่าทิ้งเมียมามีเมียแก่เพราะว่าเห็นแก่เงินน่ะเธอ
จริงเหรอ
อืมเนี่ยในเนี้ยฉันอ่านเธอลองอ่านดูสิ
ป้าเล็กครับ สวัสดีครับ ครับ
มันพูดไม่รู้เรื่องจริงนะเนี่ย
กลับมาแล้วครับ มีอะไรกันเหรอครับ
พ่อก็จะไม่อยู่กับเราแล้วลูก
ทำไมล่ะครับ
พ่อขอหย่ากับแม่
อะไรนะครับ
แต่ได้ยินไม่ผิดหรอก พ่อกับแม่จะหย่า ลูก ลูกไม่ต้องห่วงแล้วนะ คนรถสมัยเนี่ย เขาใช้เงินก้อนเนี่ย มันก็มากพอที่จะให้ความเป็นอยู่ของลูกกับแม่เนี่ยดีขึ้น ฉันทำเพื่อเรานะ ฉันก็จะสบายขึ้น ลูกกับแม่ก็จะสบายขึ้น จะดักดานอยู่แบบนี้ทำไม
เกาะผู้หญิงกินมันก็สบายกว่าอยู่แล้วล่ะ
ดูแลแม่ด้วยนะ
พ่อครับพ่อไม่ต้องไปครับ
พ่อมาทำงานลูก
พ่อครับพ่อไม่ต้องไป
หลีกไปพ่อต้องไปทำงาน
พ่อไม่ต้องไปครับ พ่อไม่ต้องไป
พ่อ พ่อบอกให้หลีกไปไง
พ่อไม่ต้องไป
พ่อบอกให้โถ่เฮ้ยไม่ได้ยินเลยไงพ่อบอกให้หลีกไป
เราจะอยู่กันยังไง